สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมกับ By KhunBoss นะครับ วันนี้เนี่ยพอดีมีเวลานิดนึงเนาะก็เลยจะมาพูดถึงน้ำหอมตัวนึงนะครับ ที่ผมเชื่อเหลือเกินว่าใครหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยแล้วก็รู้จักเจ้าน้ำหอมตัวนี้เป็นอย่างดีนะครับผมนะพูดได้ว่าเป็นน้ำหอมที่เป็นระดับตำนานเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าเจ้ากลิ่นเนี่ยเขาอยู่กับเรามานานมากๆ และแล้วก็เคยฮิตมากๆในอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับแม้กระทั่งในปัจจุบันเองเนี่ยหลาย ๆ คนเนี่ยก็ยังมีติดบ้าน แล้วก็มีไว้ฉีดมีไว้ใช้กันอยู่เยอะแยะมากมายนะครับผมนะซึ่งก็คือ CK1 นะครับผมเจ้า CK1 เนี่ยก็เป็นน้ำหอมนะครับจากแบรนด์ Calvin Klein เนาะก็ผลิตมาเมื่อปี 1994 นะครับก่อนผมเกิดอีกนะเนี่ยซึ่งนานมากๆนะครับแม้กระทั่งในปัจจุบันเนี่ยก็ผ่านมาเกือบ 20 เกือบ 30 ปีแล้วนะครับผมนะก็ยังคงความนิยมนะครับผมยังฮิตติดลมบนอยู่นะครับผมแม้ว่าในช่วงหลังๆมาเนี่ยจะไม่ได้แบบว่าหวือหวาแบบเดินไปไหนก็มีแต่คนฉีดคนใช้กันมากขนาดนั้นเหมือนสมัยก่อนนะครับแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะมีเจ้ากลิ่นเนี้ยเอาไว้ติดบ้านนะครับผมอาจจะเป็นใช้ฉีดเล่นๆ หรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับเพราะหนึ่งเลยในช่วงนี้เนี่ยผมมองว่าเขาเป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับผมสำหรับผมนะทั้งราคา <laughs> ลิ้นเป็นอะไรเนี่ยทั้งราคานะครับทั้งตัวกลิ่นนะครับทั้งคุณภาพนะครับเรื่องการติดทนเรื่องอะไรต่างๆ เรื่องการใช้งานเนี่ยว่ามันค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะหยิบเจ้า CK1 ตัวนี้นะครับมาพูดคุยกันนะบนเบอร์พอไปแล้วเข้าเรื่องเลย เรื่องแรกก่อนเลยนะครับ เรื่องกลิ่น CK1 เนี่ยเป็นน้ำหอมแนว citrus นะครับผมจะพูดยังไงดีสำหรับผมแล้วมันเป็นแนวเหมือนแนว citrus sport นะเป็น citrus ที่แบบว่าฉีดออกมาครั้งแรกเนี่ย ฉีดออกมาครั้งแรกเนี่ยจะเป็นกลิ่น citrus นะครับนำมาเลยนะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้น้ำหอมมาก่อน หรือว่าเป็นมือใหม่ที่เพิ่งใช้น้ำหอมเนี่ยอันเนี้ยถ้าเกิดเป็น feel การใช้งานครั้งแรกเนี่ยอย่างผมหรือว่าใครหลาย ๆ คนที่ผมถามมาอย่างเงี้ยคือมันอาจจะฉุนนะครับผมอันนี้ต้องบอกก่อนมันอาจจะรู้สึกฉุนด้วยความที่เรายังไม่คุ้นเคยกับการใช้น้ำหอม หรือว่าการดมน้ำหอมนะคือฉีดครั้งแรกเนี่ยมันก็อาจจะฉุนหน่อยนะครับผมแต่ช้าก่อนนะครับผมใจเย็นๆนะฮะให้เวลาเขานิดนึงนะครับผมให้เขาเซตกับผิวสักประมาณ 5-10 นาทีนะครับผมแล้วก็ลองดมดูใหม่นะครับอันเนี้ยกลิ่นมันจะค่อยๆแบบละมุนละม่อมขึ้นนะครับกลิ่นมันจะค่อยๆ soft ลงนะครับผมก็แต่ก็ต้องดูอีกทีว่าด้วยความที่โทนกลิ่นเขาเนี่ยเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะไปในทางสปอร์ตแล้วก็อาจจะมีความเปรี้ยวๆนิดนึงแต่ไม่ได้แบบเปรี้ยวแบบโดดจี๊ดขนาดนั้นนะเป็นเปรี้ยวแบบเปรี้ยวละมุนละมุนนะไม่รู้จะพูดยังไง มันก็มีสำหรับบางท่านนะครับในบางท่านเท่านั้นนะที่เคมีผิวหรือว่าเหงื่อจะไม่เหมาะกับน้ำหอมตัวนี้นะครับซึ่งผมไม่เข้าใจว่าทำไมเหมือนกันคือฉีดไปแล้วเนี่ยนอกจากมันจะไม่หอมแล้วเนี่ยมันยังพอมันปนกับเหงื่อแล้วมันเหม็นนะฮะมันเหม็นถามว่าทำไมผมรู้นะครับเพราะว่าผมลอง test กับ เพื่อนผมคนนึงนะครับที่เล่นกีฬาด้วยกันเนาะก็เขาก็บอกว่าเขาใช้ตัวนี้ไม่ได้นะครับผมแล้วก็ลองฉีดมาเนี่ยปรากฏว่ามันกลายเป็นว่าเป็นกลิ่นเปรี้ยวที่ปนกับเหงื่อไปเลยนะครับผมซึ่งอันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเนาะซึ่งอันนี้ต้องระวังนะครับใดๆก็ลอง test ดูก่อนเนาะอันนี้ก็คือบอกกันไว้นะครับผมโทนกลิ่นเนี่ยมันจะเป็นแนว citrus นะครับออก green green เขียวๆฉ่ำๆแล้วก็มีความอมเปรี้ยวนิดๆนะครับผมไม่ได้แบบเปรี้ยวโดดจนเกินไปเนาะไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับเปรี้ยวฉ่ำๆแล้วกันนะครับผมนะ <laughs> แล้วพอผ่านไปถึงช่วง middle note เนี่ยผมก็จะมีในส่วนของกลิ่นออกแนวดอกไม้เป็นพันไม้อะไรเงี้ยแซมขึ้นมาแล้วผมก็จะทำให้กลิ่นเนี่ยดูละมุนขึ้นนะครับแล้วก็สบายจมูกโปร่งขึ้นนะครับผมนะความรู้สึกนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยมันมีความสปอร์ตนะมีความสปอร์ตมินิมอลนะครับ feel แบบว่าอาจจะไปเที่ยวทะเลก็ได้หรือว่าฉีดไปคาเฟ่แบบมินิมอลสบายๆอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผมซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถฉีดได้บ่อยๆ มันจะเหมือนเป็นกลิ่นของพันไม้หลายๆชนิดนะครับแล้วก็จบด้วยมัสเนาะก็จะให้ความรู้สึกที่อบอุ่นสะอาดนะครับผมแล้วก็อารมณ์แบบน่าซุกน่าไซอ่ะพอดมแล้วแบบเอ้ยน่ากอดดูมินิมอลจังเลยอะไร <laughs> ไม่ใช่อะไรวะน่ากอดแบบดูอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนของกลิ่นเนาะก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงหัวข้อถัดไปกันเลยดีกว่านะครับไป ถัดมานะครับผมในส่วนของการใช้งานนะครับการใช้งานเนี่ยแน่นอนเลยผมต้องบอกว่าเป็นน้ำหอมยูนิเซ็กนะครับคือใช้ได้ทั้งชายและหญิงแทบจะทุกเพศทุกวัยเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นน้ำหอมที่มีโทนกลิ่นที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายอย่างที่บอกนะครับมีโทนกลิ่นที่เรียบง่ายมินิมอลนะครับผมสถานการณ์ที่ใช้ได้เนี่ยผมก็มองว่าแน่นอนแทบจะทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะทำงานนะครับไปเรียนเนี่ยดีเลยนะครับผมอาจจะเหมาะมากๆในช่วงวัยรุ่นกลิ่นเขาจะดูวัยรุ่นวัยรุ่นนิดหน่อยอาจจะเป็นในวัยเรียนมหาลัยวัยมัธยมอะไรเงี้ยคือจะเหมาะมากๆนะครับผมนะแม้แต่วัยทำงานอย่างผมเองเงี้ยก็บางวันก็จะฉีดตั้งแต่ซื้อมานะครับ ครึ่งปีแล้วใช้ไปครึ่งขวดแล้วนะครับผมแม้จะไปเที่ยวนะครับผมไปเที่ยวก็ได้นะครับใช้ชีวิตในประจำวันหรือว่า everyday บ้า <laughs> หรือว่า everyday look เนี่ยได้เลยนะครับผมก็เป็นอารมณ์แบบว่าวันไหนแบบชิลๆไม่ได้มีแผนอะไรมากมายนึกไม่ออกบอก CK1 อะไรอย่างนี้นะครับในส่วนของการใช้งานเนาะจำนวนสเปรย์นะครับในส่วนของจำนวนสเปรย์เนี่ยถ้าเป็นคนที่ใช้น้ำหอมอยู่แล้วนะครับผมนะคุณสามารถฉีดไปได้เลยนะครับแบบ 5-6 สเปรย์เนี่ยคุณอัดไปได้เลยนะครับแบบ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็อาจจะเน้นบนเสื้อผ้าไปด้วยก็ได้นะครับแต่ช่วงแรกมันอาจจะแบบฉุนๆกึกๆนิดนึงนะครับด้วยความที่กลิ่นเนี่ยเขาเป็นโทนแบบว่าดูเปรี้ยวๆฉุนๆหน่อยแต่ว่ารออย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับก็รอแป๊บหนึ่งนะครับให้เวลาเขาเซตกันนิดนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวเขาจะเริ่มละมุนแล้วก็หลังจากนั้นก็นั่นแหละครับสวรรค์เลยนะครับก็ฟินไปเลยอะไรวะเนี่ย แต่สำหรับมือใหม่นะครับก็อย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อต้นคลิปเช่นกันเนาะว่าในช่วงแรกๆเนี่ยก็อาจจะเน้นไปที่ 2-3 สเปรย์ก่อนก็ได้นะครับในการใช้แรกๆเนาะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยด้วยความที่จมูกเนี่ยมันไม่เคยชินเนี่ยก็อาจจะรู้สึกฉุนได้นะครับผมนะอาจจะรู้สึกเวียนหัวได้เนาะก็อันนี้ต้องระวังนะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นแค่ในส่วนของช่วงแรกๆเท่านั้นเองนะครับแต่พอรอให้กลิ่นเขาเซ็ตไปกับผิวแล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเกิดการคุ้นเคยนะครับคุ้นชินนะครับผมแล้วก็จะดีขึ้นนะครับผมนะแล้วเดี๋ยวเราไปหัวข้อกันเลยดีกว่าครับไป ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของ ความติดทนและการกระจายเนาะควบไปเลย ความติดทน ซึ่งอันเนี้ยผมต้องบอกว่าเขาทำได้ค่อนข้างที่จะเกินคาดนะครับผมเกินคาดมากๆด้วยปกติแล้วโทนน้ำหอมที่เป็นแนว citrus แบบนี้จะไม่ค่อยติดทนกับผิวสักเท่าไหร่นะครับแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยจากที่ผมลอง test แล้วลอง test กับตัวเองแล้วก็กับคนรอบตัวหลายๆคนเนี่ยก็พบว่าค่อนข้างที่จะมีความติดทนที่ผิวเนี่ยพอสมควรเลยนะครับอย่างผมฉีดไปทำงานอย่างเงี้ยมีพี่ที่ทำงานเนี่ยทักนะครับผมก็มีคนทักคนชมนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับซึ่งผมก็งงเหมือนกันคือผมฉีดลองฉีดหลายๆตัวออกไปทำงานแล้วเนี่ยบางทีก็ไม่ได้รับ feedback อะไรกลับมาก็มีนะครับผมแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยก็งงเหมือนกันว่าฉีดไปเนี่ยมีคนทักแล้วผมฉีดไปเนี่ยตอนประมาณเช้า9โมง10โมงอย่างเงี้ยเขาทักผมตอนประมาณ6โมงเย็นเชื่อไหมแบบนั่งกินข้าวอยู่เนี่ยเขาก็ทักว่าเอ้ยฉีดน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นน้ำหอมหึงเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันค่อนข้างที่จะหลายชั่วโมงมากเผลออาจจะมากกว่า 8-9 ชั่วโมงด้วยซ้ำแต่เนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมอยู่ในห้องแอร์เนาะผมทำงานอยู่ในห้องแอร์นะครับก็แต่ถ้ากลางแจ้งอ่ะผม test กับกลางแจ้งเนี่ยแน่นอนแหละกลางแจ้งอยู่จะอยู่ไม่ทนเท่านะครับผมก็อาจจะประมาณแบบ 5-6 ชั่วโมงบนผิวอะไรเงี้ยแล้วก็การกระจายเนี่ยก็อาจจะมาเร็วไปเร็วนึกออกไหมพอมันโดนอากาศร้อนๆเนี่ยแน่นอนพวกนี้มันจะแบบกระจายได้แบบค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับแต่ว่าด้วยความที่มันกระจายดีเนี่ยมันก็จะระเหยไปเร็วเหมือนกันนะครับผมมันก็จะเป็นหลังแบบ ชั่วโมงที่4ที่5ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเป็นในรูปแบบของ skin scent มากกว่านะครับผมก็จะติดผิวเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเคมีผิวกับเหงื่อแล้วก็มลภาวะของแต่ละคนณขณะนั้นด้วยนะครับผมอยู่ที่ activity นะตอนนั้นด้วยนะครับว่าคุณไปเจอหรือว่าไปทำอะไรมาก็ขึ้นอยู่กับตรงนั้นด้วยเนาะสรุปเลยนะครับความในส่วนของการติดทนนะครับในห้องแอร์นะครับสำหรับผมอยู่ที่ 8-9 ชั่วโมงนะครับบางทีบวกๆด้วยนะครับผมในห้องแอร์เนาะส่วนกลางแจ้งนะครับสำหรับผมเนี่ยจากที่ test มาเนี่ยส่วนใหญ่ไม่เกินผมตีไม่เกิน 6 ชั่วโมงนะครับก็ตีไป 5-6 ชั่วโมงนะครับอาจจะมีบวกลบนิดหน่อยอย่างที่ผมบอกก็แล้วแต่คนแล้วแต่ท่านเนาะประมาณนี้ในส่วนของการติดทนนะครับต่อมาในส่วนของการกระจายเนี่ยผมลอง test ฉีดที่ตัวเองดูแล้วแล้วก็ให้คนรอบข้างเนี่ยฉีดใช้งานแบบในชีวิตประจำวันเลยเริ่มจากฉีดในห้องแอร์ในห้องแอร์เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ต้องในห้องแอร์หรอกเอาจริงอ่ะทั้งกลางแจ้งทั้งในห้องแอร์มันพอกันสำหรับผมนะมันพอกันไม่ได้แบบพุ่งหรือว่ามากน้อยไปกว่ากันเท่าไหร่ในจำนวนสเปรย์ที่ไล่เลี่ยกันระหว่าง 4-6 สเปรย์เนี่ยคิดว่าเขาค่อนข้างจะทำได้ดีอย่างน้อยๆเนี่ย1ช่วงแขนแบบนี้เลยนะครับผมแบบอยู่ตรงเนี้ยหรือมากกว่าได้ซ้ำนะครับได้กลิ่นนะครับผมได้กลิ่นไม่ต้องเดินผ่านเลยแค่ยืนอยู่ตรงหน้ากันเนี้ยได้กลิ่นนะครับผมเดินผ่านไม่ต้องพูดถึงได้กลิ่นแน่นอนซึ่งผมก็มองว่าการกระจายเนี่ยเขาก็ทำได้ ดีแล้วก็สมเหตุสมผลนะครับ ไม่ได้น้อยเกินไปแล้วก็ไม่ได้มากพุ่งจนเกินไปขนาดนั้นนะครับ ก็เป็นอะไรที่เหมาะสมสำหรับผมนะครับ อันนี้โอเคเลยนะครับผมในส่วนของการกระจายเนาะการใช้ออกกำลังกายนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าสามารถใช้ได้นะครับ แต่อย่างที่บอกว่าอันเนี้ยอยากให้ลองก่อนจริงๆ ในส่วนของการออกกำลังกายเนาะแม้กระทั่งลองฉีดบนผิวนะครับ เวลามันโดนเหงื่อโดนความร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูว่ามันเข้ากับเคมีผิวของเราหรือเปล่านะครับ เพราะอันเนี้ยลองทดสอบมากับตัวกับพี่ที่ออกกำลังกายด้วยกันนะครับเขาก็จะฉีดมาให้ดมเลยเออเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับผมมันไม่เหมาะกับเขาตอนนี้เขาขายไปแล้วนะครับเขาไม่ได้เก็บไว้ใช้เนาะเขาขายต่อไปแล้ว ซึ่งอันนี้ต้องระวังนะครับ อยากให้ลองกันก่อนจริงๆ เพราะมันไม่ได้เข้ากับเหงื่อของทุกคนจริงๆนะครับโอเคประมาณนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวผมจะลองมาให้คะแนนนะครับเจ้า CK1 ตัวนี้กันเนาะเดี๋ยวไปดูกันไป เป็นไงกันบ้างครับ ก็ประมาณนี้เนาะคะแนนสำหรับเป็นความเห็นส่วนตัวของผมเนาะก็สรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาหรือว่าอยากจะเริ่มต้นการใช้น้ำหอม อยากจะเข้าสู่วงการการใช้น้ำหอมเนี่ย CK1 ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็เหมาะสมที่สุดแล้วทั้งในเรื่องของการหาซื้อนะครับหาซื้อง่ายนะครับราคาดีนะครับเดินไปช็อปไป Eve and Boy ไป Sephora อะไรแบบนี้ก็มีหมดนะครับผมก็สามารถหาซื้อได้ง่ายเลยราคาก็ไม่ได้แย่นะครับตอนนี้ถ้าหาได้แบบถูกๆเลยก็พันกว่าบาทก็มีนะครับผมแต่อาจจะเป็นขนาดก็เขาจะมีอันนี้ของผมมันจะเป็นขนาด 100 ml นะครับแล้วก็เขาจะมีขวดใหญ่ที่เป็นแบบบิ๊กบึ้มมา200 ml อ่ะอย่างนั้นน่ะอย่างนั้นก็คุ้มค่านะครับสำหรับคนที่ชอบใช้จริงๆนะครับก็อาจจะจัดเป็นอย่างนั้นไปเลยนะครับซึ่งราคาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้หนีกันมากนะครับก็ลองไปดูตามเว็บไซต์ออนไลน์ดูก็ได้นะครับข้อควรระวังนะครับอันนี้ผมย้ำเตือนเลยข้อควรระวังด้วยความที่เขาเป็นน้ำหอมที่ในปัจจุบันเนี้ยของปลอมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมไม่ว่าอาจจะเป็นร้านออนไลน์ร้านในแอปต่างๆที่มันแบบว่า เห็นแล้วราคามันถูกเกินไปถูกเกินความจำเป็นอย่างเงี้ยคือราคาเต็มๆของมันปกติอาจจะ 2,000 กว่าบาทแบบหาได้ถูกๆอย่างเงี้ยอาจจะ1,000 2,000 3,000 อย่างเงี้ยแต่คุณไปเจอแบบ500 600อะไรเงี้ยก็ต้องดูดีๆนะครับผมอันนี้ผมก็การันตีไม่ได้นะว่าอันไหนแท้ไหนปลอมนะครับก็ลองดูดีๆเอาชัวร์ๆนะครับผมนะถ้าซื้อออนไลน์ไม่สะดวกไปเจอที่เคาน์เตอร์ตามช็อปจริงๆเนี่ยก็ดูร้านค้าออนไลน์ที่น่าเชื่อถือได้นะครับผมนะลองเช็คลองอะไรดูนะครับใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับในการเลือกซื้อเนาะแต่ถ้าเอาชัวร์จริงๆเนี่ยมีโอกาสก็ไปตามช็อปตามเคาน์เตอร์แบรนด์ดีกว่านะครับผมอันนี้จะได้ของแท้แบบแน่นอน 1,000,000%นะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมก็ฝากไว้ข้อควรระวังแล้วก็ใครที่เคยใช้อยู่แล้วหรือว่าใครที่มีความคิดเห็นหรือว่าการใช้งานน้ำหอมตัวไหนๆเนี่ยมาแนะนำแล้วก็มาพูดคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมจะกราบขอบพระคุณมากนะครับแนะนำกันได้นะครับผมคาดหวังว่าคือช่องผมเนี่ยจะเปิดกว้างนะครับให้ใครหลายๆท่านเนี่ยได้มา แชร์นะครับแชร์ประสบการณ์มาพูดคุยกันนะครับมาแลกเปลี่ยนกันเนาะก็โอเคก็วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ผมต้องไปข้างนอกต่อนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กลางปีแล้วเนาะ แค่นี้แหละไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย